มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับสำหรับคนโสดเป็นอย่างไรนะคนโสดเราดูตำแหน่งของปัตนินะครับ ในเรื่องของคนโสดนะครับไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือเหรียญนะ ในเรื่องคนโสดเนี่ยนะในห้องช่วงนี้มันเป็นช่วงของการเฝ้าระวังนะเออระวังเรื่องอะไรระวังเรื่องใจตัวเองนี่แหละนะครับมันมันเจอเรื่องหนักหนามาเยอะนะดูสิโอ้โหเจอเรื่องของความคาดหวังในเรื่องอดีตในเรื่องก่อนเรื่องเก่าเรื่องแก่นะเออมันเป็นเรื่องของความที่คุณต้องออกจากจุดเดิมๆไม่ได้ไพ่คือแบบพะวงนะพะวงหน้าพะวงหลังนะจะเอายังไงดีในเรื่องของความรักนะเราจะแบกความรักแบบ ทุกข์แบบเก่าๆในอดีตมาเอาไว้ในปัจจุบันก็ไม่ดีนะเหมือนเราคิดแต่เรื่องเดิมๆคิดแต่เรื่องเก่าๆนะมันก็ไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นมัวแต่ พนึงพึงพกนะ <laughs> มัวแต่คิดนู่นคิดนี่คิดนั่นนะมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะเออต้องปรับใจตัวให้ดีนิดนึงนะครับจะได้มีพลังงานที่จะเปิดใจเนี่ยไปขึ้นหกหกดาบเนี่ยคือต้องออกจากจุดเดิมได้แล้วไม่งั้นมันก็จะถูกมีดที่ปักหลัง <laughs> ถูกดาบปักหลังสิบดาบเลยนะแล้วก็แบกความทุกข์ไม่ยอมรับความเป็นจริงสักทีนะปรับใจตัวคุณให้ดีขึ้นจะดีกว่านะ แล้วตำแหน่งของอุปสรรคนะครับ อุปสรรคมาจากการที่คุณอย่านะอย่ากลับไปหันหลังกลับไปในจุดเดิมๆเนาะเรามีความสุขกับตัวเองก็ดีแล้วนะแล้วก็ให้ทุกๆอย่างนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของถ้วยเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าที่มันค่อยๆประคับประคองไปนะอุปสรรคมาจากทางใจที่คุณต้องใช้ความกล้าที่จะเอาชนะความกลัวนะครับให้เปิดใจให้มีรักที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมก็จะทำให้คุณสมหวังมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูสิ่งที่ต้องระวังสิสิ่งที่ต้องระวังนะครับเราใช้ไพ่ขลังนะดูสิสิ่งที่ต้องระวังไพ่ขลังว่าอย่างไรนะครับ อืม ไพ่ขึ้นกับดักนะครับอืมกับดักทางใจนี่แหละนะเออบางทีใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากจะอย่างถึงเนาะเราก็ ไม่ต้องไปอยากรู้ว่าใครเป็นยังไงหรอกนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณอยากรู้ตัวเองก็เพียงพอแล้วนะไอ้กับดักเนี่ยมันมาจากการที่คุณหลงมากกว่าเออหลงในเรื่องสิ่งเก่าที่อยากจะให้ทุกอย่างมันเป็นดั่งใจเป็นได้ดั่งเดิมนะเออบางทีบางสิ่งบางอย่างมันก็ยังเป็นไปไม่ได้ณจุดนั้นนะครับบางสิ่งบางอย่างก็ต้องเปิดตาให้กว้างนะเออหาอะไรทำให้ดีหาทำให้มีความสุขดีกว่านะอย่าไปหลงระเริงในเรื่องของความทุกข์ในอดีตอยู่กับปัจจุบันให้มากๆไม่งั้นมันจะเป็นกับดักทางใจที่คุณออกจากจุดเดิมๆไม่ได้สักทีก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจะได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสำหรับคนที่ถูกบอกเลิกบอกลานะครับในเรื่องของเอ่อตัวคุณนะคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาเนี่ยจริงๆตัวตนของตัวคุณเนี่ยไม่ได้แย่นะคือมันเป็นการที่คุณเริ่มที่จะ ปล่อยวางมากกว่าแต่ความปล่อยวางเนี่ยเรื่องเก่าเดิมมันยังมีความพะวงใจอยู่นะเออพะวงใจเรื่องเก่าๆที่มันแบบทิ่มแทงจิตใจตัวคุณอยู่นะก็พยายามพยายามดีแล้วนะเออเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วคุณก็ มันไม่มีอะไรที่มันทุกข์ไปมากกว่านี้แล้วแหละนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะคือในเรื่องของการสร้างกำลังใจตัวเองก็เป็นจุดหลักสำคัญเหมือนกันเพื่อจะออกจากสิ่งเดิมและสิ่งสำคัญเนี่ยคือพลังงานของการที่ตัวตนตัวคุณเนี่ยนะอืมลองหาคนให้คำปรึกษาดีกว่านะคนรอบข้างซึ่งในในตำแหน่งของสหชะเนี่ยคนรอบข้างก็ดีนะเออให้ความช่วยเหลือในเรื่องของความทุกข์ของตัวคุณได้นะไปเล่าให้ฟังได้แต่ถ้าเป็นคนที่ไว้ใจได้จริงๆนะที่จะเขาจะไม่ไปเล่าต่อนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีนะไพ่ขึ้นเป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ยคือมันเป็นเรื่องของการที่หาคำปรึกษาจากเพื่อนจากคนรอบข้างนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการแบ่งเบาจิตใจแล้วก็ทำให้คุณมีสติมากขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจในความรักมากขึ้นนะครับตำแหน่งของอุปสรรคนะครับไพ่คือเป็นสามไม้นะครับอุปสรรคเนี่ยมันมาจากการที่คุณต้องเริ่มตัดสินใจแล้วนะครับถ้าไม่ออกจากจุดเดิมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคที่คุณเปิดใจให้ใครให้ใครๆจะไม่ได้เลยนะคือมันไม่สามารถก้าวไปได้เลยมันมีแต่อารมณ์มีแต่ความรู้สึกมีแต่ความหนักหน่วงอยู่ตลอดเวลานะครับนั่นก็อยากให้ใจตัวคุณเป็นสิ่งที่มันขัดขวางเรื่องของความรักให้คุณไม่เปิดใจได้สินะเออถ้าหากยังมีความรักเนี่ยก็ต้องออกจากจุดเดิมๆนะครับทำจิตใจให้เข้มแข็งมากขึ้นก็จะดีเสียกว่านะครับ มาดูว่าแล้วความรักเก่านะครับจะกลับมาไหม ความรักเก่านะครับไพ่ขึ้นเป็นสองเหรียญนะโอ้สองเหรียญนี่นะต้องบอกเลยว่ายังมีความชั่งใจนะอืมมีความชั่งใจ ไพ่ขึ้นเป็นไม่อยากฟังนะอยากแหละนะคือไพ่ขึ้นเท่ากับที่เดิมไปก็เหมือนเดิมนะเออมันยังมีความไอ้ความลังเลต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณคิดต้องปิดกั้นปิดกั้นใจตรงนั้นดีกว่าอย่างที่บอกไปว่าก้าวไปข้างหน้าดีกว่านะไพ่ขึ้นเป็นสัญญาณเตือนมาตั้งแต่ตอนเป็นไพ่ อุปสรรคแล้วนะครับนะเป็นสัญญาณที่คุณต้องเดินก้าวไปข้างหน้าดีกว่านะอย่าย่ำอยู่กับที่นะไม่มีอะไรให้มันดีขึ้นต้องเอ่อออกจากจุดที่คุณเนี่ยรู้สึกทุกข์รู้สึกไม่สบายใจจะดีเสียกว่านะครับ มาดูสิ่งที่ต้องระวังนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศนะครับเอ่อคือพลังงานพระพิฆเนศเนี่ย เป็นเรื่องของความคิดภายในของตัวคุณนะเป็นความเชื่อมั่นนะเชื่อมั่นเชื่อมั่นว่าจริงๆแล้วความรักก็เกิดขึ้นกับคุณได้นะครับเชื่อมั่นว่าเอ่อสิ่งดีๆจะเกิดกับคุณได้ไม่ใช่ว่าจมกับสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าอยู่นะเป็นการสร้างพลังใจให้เกิดขึ้นกับตัวคุณหรือคุณสามารถจะไปไหว้พระพิฆเนศเพื่อจะเสริมพลังใจให้ตัวคุณก็ได้นะครับคุณสามารถไปไหว้พระพิฆเนศนะครับที่แยกห้วยขวางก็ได้หรือหากคุณมีพระพิฆเนศบูชาอยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็สามารถอธิษฐานขอพรท่านหรือว่าสวดภาวนานะในคาถาพระพิฆเนศก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ
โอม กัม คะนะปัตตะเย นะมะหะ
แล้วสิ่งนี้จะทำให้มันเป็นสิ่งที่หนุนนำนะสร้างพลังงานให้คุณมีความสำเร็จมีความสมหวังในความรักมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับ เจ้าชะตานะ เออ ในเรื่องของเจ้าชะตาเนี่ย คือตัวคุณเองเนี่ยมันมีความที่คิดนะ ตัดสินใจ อยากจะเข้าหา อยากจะให้ความรักดีขึ้นนะ มันเป็นพลังงานการที่มันเข้าหาอยู่ฝ่ายเดียวเหมือนกัน พอมาดูในเรื่องของอ่า คนที่คุณคุยด้วยเนี่ยนะ คือไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของตัวเขาก็พยายามเฝ้ามองดูสิ มันมีแต่ความแบบกังวล มีแต่ความกลัว มีแต่ความคิดเยอะคิดมากของตัวเขาเยอะมากมาย และมันทำให้เหมือนกันปฏิสัมพันธ์การพูดคุยมันไปกันคนละด้านไปคนละแบบ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าความรักมันจะเป็นไปไม่ได้นะ คือมันเป็นเรื่องของการที่มันต้องใช้เวลาแล้วก็รอคอยนิดนึง แล้วก็ใช้การตัดสินใจ ใช้การดูมุมมองของกันและกันเยอะๆนะครับ ในเรื่องทุกเรื่องมันเป็นเรื่องของการ สร้างความมั่นใจ สร้างความรู้สึกให้มันค่อยๆดียิ่งขึ้นในแต่ละวันมากกว่านะครับ แล้วทำให้ภาพของความรัก ภาพของความชัดเจนเนี่ยมันค่อยๆชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วเขาคิดอย่างไรอะคุณดูสิ ไพ่ขึ้นเป็นเก้าดาบนะครับ ผมขึ้นเป็นดาบนะ อืม เป็นความกลัวด้วยนะครับ อ่ะ ขึ้นมาละ เอาไปนี้แหละ ปั๊บ อืม พักผ่อนหย่อนใจนะ ก็ต้องเข้าใจความกลัวเขานะ คือในในส่วนที่เป็นตัวเขาเนี่ย จริงๆแล้วเขายังกลัวอยู่นะนะไพ่คือยังกลัวอยู่ ยังยังกังวลอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ย สิ่งที่เขาพยายามจะซึมซับ พยายามจะเรียนรู้ พยายามจะเข้าใจ พยายามที่จะ ดูตัวคุณว่าจะมีความชัดเจนแค่ไหน จะไปกันต่อได้ไหม เออ จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แต่เขาจะถามว่าดีไหม พักผ่อนหย่อนใจนะ เขาเห็นคุณเป็นที่พึ่งทางใจด้วยซ้ำไปนะครับ นั้นคุณไม่ต้องกังวลในสิ่งที่เขา ดูเหมือนจะนิ่งเฉย ดูเหมือนจะไม่ปฏิสัมพันธ์อะไร จริงๆแล้วเขาก็รู้สึกทั้งหมดทั้งมวลอยู่แล้ว รู้สึกดีกับคุณอยู่แล้วนะครับ เพียงว่าคุณต้องให้เวลาเขาสักหนึ่ง จะได้ค่อยๆจะพัฒนาความรักไปในอนาคตได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องเร่งรีบจนเกินไป ก็เพียงพอนะ มาดูซิว่าเราสิ่งต้องระวังนะครับไพ่จะว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นเป่าประกาศนะอ๋อไพ่ขึ้นเป็นเป็นแบบเทวดาตัวน้อยๆนะ <laughs> คือสิ่งที่ต้องระวังคือไม่ต้องเร่งรีบนะ คือทุกๆอย่างมันรอคอยจะค่อยๆเปิดเผยรอให้เขาพูดนะ รอให้เขาพูด รอให้เขาบอก รอให้เขาอ่าพร้อมนะ คุณไม่จำเป็นต้องไปเร่งรีบหรือว่าไปกดดันนะ เออ ยิ่งไปกดดันมันยิ่งทำให้ตัวเขารู้สึกอึดอัดนะ เพราะเขาหนักอยู่แล้ว ดูสิ พลังงานของฝั่งปัตนิมาดูสิ แล้วพลังงานของตัวคุณเนี่ยมันมันคนละเรื่องเลยนะ ดูสิเห็นไหม มันคนละเรื่องเลย เออ ดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องให้กำลังใจเขาเยอะๆ แล้วก็เมื่อเขาพร้อมที่จะบอก พร้อมที่จะ ให้คุณเข้าใจเขา เขาก็จะบอกเองนะ ไม่ต้องไปเร่งรัดความรักจนเกินไปก็เพียงพอนะครับ ดังนั้นเนี่ยดวงจะได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดี เป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสำหรับคนมีคู่กันบ้างนะครับดูซิว่าเจ้าชะตานะคือพลังงานของเจ้าชะตาเนี่ยในเรื่องของตัวคุณนะเป็นเรื่องของการที่พยายามที่จะหาเงินนะเออพยายามที่จะสร้างอนาคตวางแผนนะเออจะ ใช้ชีวิตคู่อย่างไรนะพยายามที่จะเอ่อประคับประคองนะในเรื่องของความรู้สึกนะประคับประคองความรักให้มันดียิ่งขึ้นนะในเรื่องของคู่ของคุณเนี่ยคือไพ่ขึ้นพลังงานของความกังวลใจมากกว่าคือต่างฝ่ายมันมีแต่เรื่องเงินเรื่องทองแล้วสังเกตฝ่ายมีคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการสร้างอนาคตซึ่งตัวคู่ของคุณเนี่ยนะเขาก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังเยอะนะแต่คุณเนี่ยถามว่าคาดหวังไหมก็คาดหวังแต่ไม่ทุกทุกไม่เหมือนกันเออทุกมันไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่มันต้องใช้ในการพูดคุยการเจรจานะการเข้าหาแล้วก็ต้องมองให้เห็นอนาคตที่มันเหมือนเหมือนกันด้วยบางครั้งทำบางสิ่งบางอย่างมันไม่ตรงกันเออมันไม่ ต่างฝ่ายต่างผิดอ่ะมันเป็นเรื่องของความเข้าใจที่มันคลาดเคลื่อนกันมากกว่าหากมันมีการพูดคุยหากมีการปรับใจให้มันตรงกันเนี่ยมันยิ่งทำให้เป็นการพัฒนาความรักไปทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าแล้วอุปสรรคล่ะเป็นอย่างไรในเรื่องของความรักนะครับเอ่อในเรื่องอุปสรรคของคู่เนี่ยนะคือไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่ต้องมองสิ่งที่ต้องระวังมากกว่าไพ่ขึ้นเรื่องการที่จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องมองในจุดเดียวกันนะการสื่อสารการพูดคุยจะเป็นจุดสำคัญมากๆที่จะทำให้ความรักมันประคับประคองไปได้นะแล้วก็ไอ้การตัดใจตรงนั้นนะต้องระวังเรื่องของอารมณ์นะแต่อารมณ์หนักๆเนี่ยน่าจะมา กับคู่ของคุณหรือแฟนของคุณมากกว่าที่เขาค่อนข้างจะมีอารมณ์เยอะนะมีอารมณ์เยอะมากๆแต่ว่ามันเป็นส่วนที่หากคุณใจเย็นหากคุณมีการประคองใจเนี่ยมันก็สามารถแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไปได้นะเออการ support จิตใจการทำความเข้าใจในเรื่องของคู่เนี่ยเขาเป็นอย่างไรแบบไหนมันก็ทำให้ปัญหาที่เป็นอุปสรรคเนี่ยมันก็จะลดน้อยถอยลงไปจากเรื่องของอารมณ์จากเรื่องของการวางแผนการทำอะไรก็คุยกันด้วยเหตุและผลจะดีที่สุดนะครับ มาดูซิว่าแล้วสิ่งที่ต้องระวังนะครับดูซิว่าเป็นอย่างไร สิ่งต้องระวังนะครับไพ่ขึ้นเป็นความเพียรไพ่ขึ้นเป็นเรือสำเภานะมันเป็นการที่คุณ เหมือนกับ วางแผนนะอนาคตร่วมกันเนี่ยไพ่ขึ้นจมโยกนะครับไพ่ขึ้น สองไม้กับสามไม้เนี่ยนะมันเป็นเรื่องของพลังงานของการที่มันเหมือนจะสร้างอนาคตร่วมกันเป็นความคิดเป็นความคาดหวังที่มันเหมือนเราลงเรือลำเดียวกันแล้วอะนะไม่ใช่ว่า อ่าจะโดดออกเรือไปอะมันก็ไม่ใช่ถูกไหมเออแล้วก็มีคนใดคนหนึ่งต้องตายถูกไหมล่ะเออดังนั้นเราลงเรือลำเดียวกันแล้วเราก็ไปร่วมกันนะเราชักธงใบเรือเนี่ยนะทิศทางเดียวกันไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะคุมเรืออีกฝ่ายหนึ่งก็จะทำสิ่งนั้นมันไปคนละทางคนละทางเนี่ยเรือก็ร่มได้เรือก็จมได้แล้วก็มีอะไรก็พูดคุยกันจะไปทางซ้ายจะไปทางขวาจะตรงไปจะกลับหน้ากลับหลังเนี่ยก็คุยกันก่อนนะแล้วเนี่ยในเรื่องของชีวิตคู่สิ่งที่ต้องระวังมันเป็นเรื่องของการพูดคุยให้ชัดเจนว่าเราจะใช้ชีวิตคู่อย่างไรเราจะเป็นแบบไหนมีการตกลงกันมีการพูดคุยกันให้ชัดเจนมากขึ้นก็จะลดในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ